ยังคงได้รับความสนใจจากประชาชนชาวไทยอย่างต่อเนื่องสำหรับงานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานที่จัดขึ้นณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ที่มีทั้งนิทรรศการเก้าหมวดแห่งพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อให้ชาวไทยได้ร่วมชื่นชมพระปรีชาสามารถและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าขณะที่บนเวทีกิจกรรมกลางแจ้งณลานประติมากรรมประวัติศาสตร์ได้มีการจัดเสวนาก้าวตามพ่อสานต่อพระอัจฉริยภาพด้านการประมงของในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยสุภวัฒน์โกมลมานผู้อำนวยการกองโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกิจกรรมพิเศษเผยว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสนพระทัยด้านการประมงและทรงเล็งเห็นปัญหาปากท้องของประชาชนจึงมีพระราชดำริและพระราชกรณียกิจในด้านการจัดการทรัพยากรประมง
จะสังเกตได้ว่าท่านจะเน้นเรื่อง การ โปรตีนจากปลานะครับและอนุรักษ์ด้วยนะครับทำไมท่านถึงรับสั่งให้เลี้ยงปลานิลหรือปลาหมอเทศ เพราะสมัยนั้นเนี่ยปลาปลานิลกับปลาหมอเทศเป็นปลาที่ออกเองทุกโดยธรรมชาตินะครับชาวบ้านไม่ต้องยุ่งยากนะครับเขาจะออกลูกทั้งปีนะครับดังนั้นเป็นพระเป็นท่านมีทรงมีพระวิสัยทัศน์นะครับมีพระเนตรอันยาวไกลที่จะให้ประชาชนมีอยู่มีกิน แล้วก็มีอาหารโปรตีน ที่ในในบ้านนะราคาถูกตลอดไปครับ
และในวันพรุ่งนี้จะมีการแสดงจากเยาวชนไทยร่วมถวายความอาลัยโดยวงดุริยางค์โรงเรียนวัดสุทธิวรารามรำถวายความอาลัยโดยมหาวิทยาลัยบูรพาคณะประสานเสียง เค เอ็ม ยู ที ที Chorus และวงปี่พาทย์โรงเรียนโยธินบูรณะเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป